ไส้กรอกใหญ่มาก
อืมต้นเบ้อเร่อเลย นี่นะไส้อั่ว มันเป็นปลาเหรอคะ
ปลาค่ะ
อ๋อถุงหนึ่งถุงละ20กินอะไรกินเปล่าๆเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
กินเล่นค่ะ
อืม
พอแล้วแม่เอาไม่เยอะเลย
ขนมปังก้อนเบ้อเร่อเลยก้อน
เกาหลีครับ5 ปีหนึ่งเลยเหรอครับเป็น50 บาทเลยครับผม
อันนี้ต้นหอมเพิ่งเคยเห็น
ลองกินมันมีกลิ่นต้นหอมไม่มีกลิ่นนะ
ต้นหอมทอด
มีกลิ่นไหม มีกลิ่นต้นหอมไหม
อืม ผักทอดเขาทอดได้ทุกอย่าง ใบชะพลูใบตั้งโอ หัวหอม
กลัวจะเอาผักกินกับส้มตำไม่ใช่เหรอ
มะเขือ อันนี้ก็ฟักทองทอด อันนี้คือน้ำพริกหนุ่มแน่ๆเลย ถั่วนี้อร่อยเดียว เห็นมันวางขายอยู่ตลาดแม่ตันใช่อันเดียวกันใช่ไหม
อืม
หรือซื้อไปบ้านมั่งแปลกดีหาผักแปลกๆมาทำ
ที่นี่ก็มี
ที่ไหน
ที่นี่ในตู้ ถุงละเท่าไหร่20อ่ะ
อะไร
ถั่วแปบหรือเปล่าเขาเรียกถั่วแปบหรือเปล่าไม่รู้
ถั่ว มันมีถั่วม่วงด้วยนะ
ถั่วแขก
อืม
ถั่วสีม่วงกับถั่วสีขาว ไม่มีใครกินสักกล่อง เรียนกินไหม
กิน
อะไร
ส้มตำ
ข้าวกุ้ง
อืม
กินแล้ว ห้อง ช่วยกันรับผิดชอบนะค่าตั๋ว กินเลย
ส้มตำ
เดี๋ยวนั่งเป็นแรงใจ
ส้มตำเสร็จ ถั่วม่วง
อิ่มแล้ว แกงนั้น
ลืมหรือเปล่า
มันแกงอยู่
ต้มมา เอาข้าวอีกแล้ว
เดี๋ยวข้าวไหม
ใจผมว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวขอต้องทำก่อน
ข้าว
เห็นมีสองคนอะกินว่า ตักเยอะมากกินได้สองท่าน
สั่งถึงจะน้อยนะสบายเยอะ
คราวที่แล้วทำไมมารู้ว่าแป๊บเดียวหมดเหรอ สายกินทั้งนั้นมา มองยาวว่าที่มุสลา
ผักสลัดนี่ยังแย่งกันกินอยู่นะตอนนี้ไม่มีคนกินเลย เอาตัวผักจะกินกับส้มตำ
พี่นิดบอกว่ากลัววัดเหรอใช่ ถ้าไม่มีวัดที่เรื่องกันก็มีนะหรือลง